วันนี้เป็นวันพุธแล้วเนาะ วันพุธก็ต้องเจอกับหวยลาวสักหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้หวยลาววันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้ พายุนะครับเข้ามาในไทยละก็ฝนตกกันโปรยปลายนะครับ ตามที่เรากลัวกันว่าถ้าเป็นพายุเข้ามาแล้วจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่จริงๆแล้วล่ะครับ ประเทศที่โดนจริงๆก็คือเวียดนามนะครับ เพราะว่าทางนู้นน่ะเขาก็จะมีเทือกเขาที่ยาวตั้งสามร้อยกว่ากิโลนะครับ เขาจะโดนก่อนรับก่อน แล้วมันก็จะลดกำลังลมลงนะครับ เพราะเทือกเขาเวียดนาม มาถึงไทยนะครับ มันจะเป็นแค่ลมมรสุมเท่านั้นนะครับ ตกก็อาจจะตกทั้งวันนะครับ ไม่หนักมาก อ้าว หวยลาวนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คู่แรกก่อนเลยครับ เก้าสาม นะครับ ตัวต่อมาครับ หกสาม ครับ สองเจ็ด ครับตัวนี้เดี๋ยวผมต้องพิจารณาดูอีกทีนึงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง หนึ่งแปด ครับ สามสาม ครับ แปดแปด ครับ สามสอง ครับ ศูนย์เก้า ครับ ผมจะให้อีกสองคู่นะครับ การพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกการลงทุนนะครับ ที่เตือนกันทุกครั้งนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ฉะนั้นการลงทุนในการเสี่ยง เราจะต้องระมัดระวังนะครับสักนิดหนึ่งครับผม ศูนย์สาม ครับ แล้วก็ สี่สามครับ และนี่ก็คือหวยลาว วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องเลขรวยหวยเงินล้านด้วยครับ